fc ดูนะคะรักกันมากมายไปแต่งตัวให้กันตลอดเลยทองกับทองเอกสบายไหมลูกน้องแต่งตัวให้ฮะฟินสุดๆเลยสาวแต่งตัวให้เนี่ยฮะ กินมาเลยใช่มไอบเล่นด้วยกันค่ะคู่นี้เล่นด้วยกันแล้วก็แต่งตัวให้กันนะรักมากเลยลูกพี่ทองเก่งน่ารักถุงทองมากๆนะรู้ไหม แต่งเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแต่งเสร็จก็จะกอดคอปั้มกันเลยสะเกิดสะเกิดสะเกิดสะกีดกีดพี่รำคาญแล้วลูก พี่ทำเอกหันขยับตัวนีดูถึงทองจะตามไหมมาดูกันนะสาวถึงทองจะตามไหมสาวน้อยคนนี้เนี่ยตามไหมลูกตามไปสก,กิจพี่ทงเอกต่อไหมอ่าไม่ตามละแต่งตัวตัวเองดีกว่าเน้อแต่งตัวตัวเองดีกว่า ก็ให้หนูสวยๆดีกว่าทาี่ทาเกจะได้ไม่เดินหนีหนูใช่ไหมลูกดีมากลูกเราเป็นผู้หญิงต้องสงบเปเงียมหน่อยนะสงบเงนเงียมรักตัวเองเข้าไวอ่าดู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 ค่าต่งตัวของนางน,นะคะ แต่งเบ,เบ,บาๆลูกแต่งเบ,เบ,เบ,บาๆอย่าอ้ามากอย่ากยกขาขึ้นมากอย่ายกขาขึ้นสูงลูกไม่เอาไม่เอายอย่ากยกขาขึ้นสูงไม่เรียบร้อยเลยเราเป็นผู้หญิงนะลูกนะนนทองน,นี้ก่อนนะคะ